Pink fluffy unicorns dancing on rainbows.
สวัสดีค่ะเพื่อนๆทุกคนนะคะวันนี้มาพบกับเฟย์และก็
สวัสดีค่ะ เมย์ค่ะ
ใช่วันนี้เราจะมารีวิวอะไรกันคะ
จะมารีวิวเป็นโมจินะคะ เป็นแมวน้ำ
เป็นอุ๋งอุ๋ งน่ารักสีขาวเป็นรสอะไรเอ่ย
ถั่วแดงค่ะ
ต่อไปสีม่วงนะคะเป็นรสมันม่วงนะคะและสีส้มนะคะก็จะเป็นรส
แคนตาลูป
ใช่แล้วนะคะพวกนี้ทั้งหมดเนี่ยจะเป็นยี่ห้อของโตเกียวสวีทนะคะก็ไม่รู้ว่ารสชาติเป็นยังไงเป็นครั้งแรกแล้วก็เห็นบอกว่าเป็นโมจิอุ๋งอุ๋งนะคะเดี๋ยวเราจะลองมาชิมกันนะคะของเฟย์จะเป็นรสสีส้ม
ของเมย์จะเป็นสีขาว
ใช่ส่วนสีม่วงนี้เป็นของแม่แต่ว่าเดี๋ยวเราจะแอบหั่นชิมนิดนึงนะอยากรู้ว่ามันจะอร่อยไหมอ่ะเดี๋ยวเรามาแกะกันเลยนะคะเนื้อสัมผัสนะคะก็เป็นเหมือนไดฟุกุอ่ะใครเคยกินไดฟุกุ
ไดฟูกุ
มันแล้วแต่คนจะออกเสียง มันน่ารักมากเนื้อมันแบบเหมือน squishy อ่ะ
นี่
ความน่ารักให้10เลยนะคะไปตำกันได้ค่ะ
น่ารักเหมือนหน้าเมย์เลย
เนื้อสัมผัสแบบ slimy มากๆนะคะทุกคนน่ารักมากๆอ่ะหอมมาก เนื้อมันดื้อมากๆอ่ะ
ทุกคนดู
โอเคเดี๋ยวเราลองมาชิมกันเลยนะคะว่าสีส้มจะรสชาติเป็นยังไงอ่ะ1 2 3
ชิมนะ
กัดไปคำแรกคือไม่เจอไส้เลยดูดิไม่เจอไส้เลยอะแป้งหอมมากๆนะคะ
แต่ปกติไม่กินถั่วแดงนะเอาจริงๆ
ข้างในจะมีครีมด้วยนะคะแล้วก็เป็นไส้นะคะ
ด้วยความที่นะคะเราจะเป็นคนค่อนข้าง
รสชาติออกเหมือนชาเขียวอะ
หัวหายไปละ
อร่อยมากเลย
เฮ้ยโอเคอยู่นะ
อันนี้ตัวละประมาณ80 บาทนะคะ อันนี้นะคะก็ตัวละประมาณ80 บาทนะคะของโตเกียวสวีทเนาะมันมาออกบูธที่เทอร์มินอลนะคะดึงอุ่งๆกันเลย อร่อยมากๆทุกคน ไปตำกันได้นะคะสีม่วงวันนี้เดี๋ยวให้แม่กินนะคะแต่แน่นอนว่ามันต้องอร่อยก็ถ้าใครชอบคลิปนี้นะคะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ด้วยนะคะแล้วก็ไปกดช่อง
Smilez May ด้วยนะคะ
ใช่คลิปนี้เดี๋ยวเราขอไปนั่งกินกันก่อนนะคลิปนี้ไปก่อนบ๊ายบาย
Pink fluffy unicorns dancing on rainbows.